มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาทองล่าสุดปรับ 6 ครั้งแล้วนะคะสำหรับราคาทองคำเปิดตลาดประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 เปิดตลาดปรับขึ้น 50 บาทในครั้งที่ 1 ต่อมามีการปรับขึ้นลงรวมแล้ว 6 ครั้ง โดยราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 51,850 บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 13นาฬิกา55 นาทีค่ะ ราคาทองคำวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นะคะ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 50,950 บาท ขายออกบาทละ 51,050 บาท สำหรับราคาทองรูปพรรณนะคะ ขายออกบาทละ 51,850 บาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ